สำหรับโอกาสต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายทรงสติสัมปชัญญะเป็นกรณีพิเศษ แต่ความจริงด้านสติสัมปชัญญะนี่ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราศึกษากันมาทุกวัน แต่ถ้าว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ของธรรมดาของเราก็ได้ เพราะว่าถ้ากำลังใจของเรายังคบอยู่กับกิเลส เมื่อกำลังใจของเรายังคบอยู่กับกิเลสเพียงใดก็ถือว่าเราไม่ใช่คนธรรมดา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรายังเป็นปัจจัยก็มีนิสัยเป็นมิตรสหายกับอบายภูมิอยู่ อย่างนี้ก็ชื่อว่าไม่ใช่ธรรมดา ถ้าหากว่าธรรมดาจริงๆแล้วถ้าเราเกิดเป็นคนต่อไปก็ต้องเกิดเป็นเทวดา ต่อไปก็เป็นพรหมและต่อไปก็ไปพระนิพพานอย่างนี้เรียกว่าธรรมดา นี่นะว่าเราเกิดเป็นคนแล้วกลับจิตกลับลงไปเกิดในอบายภูมิไปตั้งต้นเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมาตามลำดับอันนี้เรียกว่าผิดธรรมดา เพราะเราสว่างมาแล้วก็มืดไปนี่มันผิด นี่การคุมสติสัมปชัญญะ จงทำกำลังใจไว้ให้ดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจงอย่าคบกับอุปกิเลส เรื่องอารมณ์จิตที่เป็นเรื่องโดยอุปกิเลสที่เกี่ยวข้องกับอุปกิเลสในอุทุมพริกาสูตร นี่ก็จงจำคำบทหนึ่งที่พูดไว้เสมอๆว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนในตนเองไว้เป็นปกติ ที่บทหนึ่งว่านิสมะกรนังเสยโย จงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่าคำว่าทำว่าพูดหรือคิดมันก็เหมือนกัน ถ้าทำด้วยกายเรียกว่ากายกรรม พูดด้วยวาจาเรียกว่าวจีกรรม นึกในใจเรียกว่ามโนกรรม กรรมแปลว่าการกระทำ นี่เราทำยังไงมันถึงจะเหมาะ ที่จะถูกตามพระพุทธบัญญัติอันดับแรกก็ถือวินัยเป็นสำคัญ สำหรับฆราวาสก็คือศีลวินัยก็คือศีล นี่พระก็ถือวินัยเป็นสำคัญเป็นอันดับต้น ถ้าเราทุกคนมีศีลบริสุทธิ์ความเดือดร้อนมันก็ไม่มี เราไม่ต้องไปห่วงคนอื่น ห่วงตัวเราเองเป็นสำคัญ ทุกคนนั่นแหละ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา อัตตาหิสุทันเตนะนาถังนภติทุนพัง เพิ่งแปลเป็นใจความว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วย่อมจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นจะพึ่งได้โดยยาก คำว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนเพราะอะไรเพราะตนคือจิต ให้ทรงไว้ตามความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน พระพุทธเจ้าสั่งให้งดเว้นกฎประเภทใดสิ่งนั้นเราเว้นเด็ดขาด พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ปฏิบัติอันใดแล้วปฏิบัติอันนั้นอย่างเคร่งครัด นี่ที่ว่าเราทนทำตนเป็นที่พึ่งของตนเพราะอะไรเพราะเราก็เป็นคนไม่มีทุกข์ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ คนที่มีศีลบริสุทธิ์ มีธรรมะทรงตัว มีจิตตั้งมั่นในอารมณ์ของสมาธิโดยสามารถทำลายนิวรณ์ห้าประการได้ และจิตปราศจากกิเลสโดยสามารถตัดสังโยชน์ทั้งสิบประการได้ คนประเภทนี้อยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีแต่ความเย็น ไม่มีความร้อน เพราะอะไรเพราะไฟสามประการในใจมันไม่มี เป็นหนึ่งราคะคิไฟคือราคะ นั่นคือความเร่าร้อนที่เผาผลาญใจด้วยอำนาจความรักสวยสดงดงามรักวัตถุรักบุคคลรักสัตว์มันไม่มี รักแต่ที่นี้หมายว่ารักเนื่องด้วยอำนาจของกิเลส ความรักด้วยอำนาจของกิเลสมันเป็นอารมณ์เผาผลาญมีแต่ความรุ่มร้อน โทสะคิไฟคือโทสะไม่มี เรามีแต่พรหมวิหารสี่ โมหะคิไฟคือโมหะความหลงหรือความโง่ไม่มีเรามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงทุกประการ นี่ในเมื่อเรามีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงทุกประการไฟสามกองนี่มันไม่เกิดขึ้นกับจิต จิตมันก็มีแต่ความเย็น เมื่อจิตมันเย็นแล้วกายที่จะพูดก็พูดเย็น แล้วว่ากายจะทำก็ทำเย็นวาจาที่จะพูดก็พูดเย็นเย็น เราเองเราก็เป็นคนเย็น มีความสุขทั้งกายทั้งวาจา และใจโดยเฉพาะใจก็สุขยิ่งเพราะใจมันสุข แล้วบุคคลอื่นที่เขารับสัมผัสจากการกระทำจากการพูดของเราเขาก็เย็นไม่มีอะไรเป็นทุกข์ นี่ถ้าทุกคนห่วงตัวเองเป็นสำคัญฝึกฝนตนทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนได้ ความจริงไม่ต้องไปห่วงใคร ถ้าพวกท่านจะห่วงผมหรือพวกท่านจะห่วงพระพุทธเจ้าแล้วก็ห่วงตัวเองนั่นแหละที่จะถูกต้อง ถ้าพวกท่านทุกคนเป็นคนดีเสียหมด ปราศจากไฟสามกองคือราคะคิไฟคือราคะ โทสะคิไฟคือโทสะโมหะคิไฟคือโมหะ ถ้าทุกคนเป็นคนเย็นเสียแล้วผมก็เย็นไปด้วย พระพุทธเจ้าก็เย็นด้วย คนอื่นที่เข้ามาอยู่ในเขตของเราก็เย็นด้วย เพราะอะไรเราก็มีแต่คนเย็นเย็น น้ำแข็งวางอยู่ที่ไหนมันก็เย็นที่นั่นและทำพื้นที่ให้เย็น เราก็เหมือนกัน ถ้าเราจะคิดกันว่าห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ห่วงคนนี้ห่วงคนโน้นเกรงว่าคนนั้นจะทำชั่วเกรงคนนี้จะทำเลว แต่ว่าถ้าเราทุกคนดีสมดแล้วใครมันจะชั่วที่ไหน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอัตนาโจทยตานัง ถ้าอารมณ์ของเรามันมีความฟุ้งซ่านคิดว่าคนนั้นจะเลวคนนี้ก็ไม่ใช่จะเลว ถ้ามองหาความเลวของคนอื่นก็แสดงว่าเรามันเลวเกินตัว เพราะอะไร มันไม่เลวแต่ในตัวมันเลวออกไปนอกตัว ไปยุ่งกับความเลวของคนอื่นทีนี้ทุกคนต่างคนต่างรักษาความดีก็จะหาความเลวที่ไหนมา นี่เมื่อทุกคนต่างคนมีแต่ความดีไม่มีความเลวมีแต่อารมณ์เยือกเย็นประกอบด้วยศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่น ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร นั่นจะเอาใครที่ไหนไม่เลวหรอก มันก็ไม่เลวคนที่เข้ามาในเขตก็จะมีความเยือกเย็นใจมีแต่ความสุขใจ อารมณ์อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันมันก็ไม่มี แต่การเบียดเบียนซึ่งกันและกันมันก็ไม่มีที่ต่างคนต่างสร้างความดีก็ชื่อว่าเป็นที่ทำตนเองเป็นที่พึ่งของตน นี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าโกหินาโถปโรติยาบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ นี่ถ้าเรามาตั้งหน้าตั้งตาหาคนอื่นเป็นที่พึ่งก็ลงนรกกันเป็นแถว เพราะว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่า อาขาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก แต่พวกท่านยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ยังไม่เห็นยังปฏิบัติไม่ได้ ถ้าปฏิบัติไม่ได้ใครเขาจะช่วยให้เราดีได้ความดีความชั่วมันอยู่ที่ใจของเราอย่างเดียว ถ้าใจของเราเก็บแต่ความชั่วเข้าไว้ทำยังไงมันก็ดีไม่ได้ เราห่วงตัวของเราเป็นสำคัญห่วงไว้เสมอห่วงของเราให้มากไม่ต้องไปห่วงชาวบ้านชาวเมือง หนึ่งห่วงพระวินัยเราจงอย่าบกพร่องในพระวินัย สองห่วงธรรมะ บทอันใดในอุทุมปริกาสูตรที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอุปกิเลสมันมีอยู่ในคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน อย่าไปนั่งพูดกันว่าไม่รู้ไม่ได้นะ มันเป็นสะเก็ดความดีของพุทธศาสนาเท่านั้นถ้าเราเว้นได้ นี่เราต้องวัดใจของเราไว้เสมอว่าเวลานี้เรามีความดีระดับไหนของพุทธศาสนานี่ทุกคนทำอย่างนั้นนะ ไม่ใช่บอกว่าเฉพาะคนใดคนหนึ่ง ให้ทุกคนปฏิบัติตามนั้นไอ้สะเก็ดนะจิตของเรามันเข้าถึงแล้วหรือยัง แต่เข้าถึงสะเก็ดแล้วเราเข้าถึงเปลือกแล้วหรือยัง เราถึงเปลือกแล้วเราเข้าถึงกระพี้แล้วหรือยัง ถึงกระพี้แล้วเราเข้าถึงแก่นแล้วหรือยัง ถ้าถึงแก่นแล้วอย่าทำนองตนว่าดีนะมันยังตกนรกอยู่ มาถึงแก่นแล้วก็จับอารมณ์ทำลายกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารแล้วหรือยัง ถ้ามันยังตอนใดยอนหนึ่งยังไม่ต้องห่วงคนอื่นนะปล้ำอารมณ์จิตของเราให้มันทรงตัวให้มันถึงที่สุดเสียก่อน นี่การที่จะถึงที่สุดได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่เราแต่ผู้เดียว ไม่มีใครไปยกยอปอปั้นให้ใครดีได้ ข้อที่สามยะอัตตาหิสุทันตินะ เมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้ว ในข้อนี้ก็หมายความเราทรงพระวินัยครบถ้วนบริบูรณ์คือทรงศีล แล้วก็ทำลายอุปกิเลสให้จิตหมดไป นาถังและปฏิทุลพังเราก็จะได้ที่พึ่งอาบุคคลอื่นได้โดยยากคือพระนิพพาน นี่เป็นอันว่าขอให้ทุกท่านทั้งฆราวาสก็ดีภิกษุก็ดีสมณเณรก็ดี จงจำพระพุทธภาษิตนี้ไว้เป็นปกติ อย่าไปนั่งห่วงคนอื่น แต่ที่เรายังคิดห่วงว่าเกรงว่าคนนั้นจะเลวเกรงว่าคนนี้จะเลวก็เพราะเรามันยังเลวอยู่ อารมณ์จิตมันยังเป็นอุปกิเลส ถ้าอารมณ์จิตยังมีอุปกิเลสอยู่ก็ถือว่าเรายังมีความดีไม่เข้าถึงสะเก็ดของศาสนา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เตรียมตัวลงนรกให้สบาย นี่ทุกคนนะเหมือนกัน ที่พูดนี่ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าเตือนให้เข้าใจ แต่ความจริงเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเตือนเพราะในคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานมีมาแล้วเทศก็เทศมาแล้วสอนก็สอนมาแล้ว มันน่าจะซึมเข้าไปอยู่ในใจเป็นประจำนี่ความบกพร่องใดๆถ้ายังเห็นอยู่นิดหนึ่งนี่ความจริงก็ไม่ต้องบอกกันหรอก ถ้ายังมีความบกพร่องนิดหนึ่งยังมีความรังเกียจเดียดฉัน ยังมีความขี้เกียจมันนั่นไม่ใช่หน้าที่ของฉันนี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน เออแล้วไอ้ที่นี้เป็นที่ของใคร แต่เราเป็นคนของพระพุทธเจ้าแต่งานของพระพุทธเจ้าสมบัติของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของเราเรามันก็เป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน ไอ้คนอกตัญญูไม่รู้คุณคนนี่มันดีและมันเลวล่ะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แล้วกล่าวว่าบุคคลผู้มีความกตัญญูรู้คุณที่ทำแล้วและตอบสนองคุณท่านด้วยความดีแล้วกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี นี่คนที่มีความกตัญญูพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นคนดี แต่ถ้าเราเป็นคนอกตัญญูเราเป็นคนดีหรือว่าเราเป็นคนเลว นี่ความจริงพระวินัยเราพูดกันทุกวัน ไอ้ที่ความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นกับใจของเราและกับบุคคลอื่นเนื่องถึงเราเนื่องจากเราก็เพราะอาศัยเราไม่มีวินัย เราไม่มีอารมณ์ใจเป็นกุศล ก็คิดเหมือนกันคิดว่าดีแต่มันดีในส่วนของความเลว คบความเลวเข้ามามากเลยไม่รู้ว่าดีมันอยู่ตรงไหนเอาดีเป็นเลวเลวเป็นดีไปเสีย ทิ้งความเร่าร้อนของบุคคลอื่นเป็นของดี นี่เตือนกันไว้นะถ้าอะไรก็ตามมันเป็นปัจจัยของความเร่าร้อนความเร่าร้อนตรงนี้มันเป็นไฟราคะคิไฟคือราคะ โทสะคิไฟคือโทสะโมหะคิไฟคือโมหะ ถ้าไฟสามกองนี้ยังสิงอยู่ในใจเราเพียงใดเมื่อเวลาตายแล้วก็แบกไฟไปด้วย ไฟมันร้อนแบกไปบนสวรรค์สวรรค์เขาไม่มีร้อนจะแบกไปพรหมพรหมเขาก็ไม่มีร้อนจะแบกไปนิพพานนิพพานเขาไม่มีร้อนเขาก็ไม่พบ แล้วไฟมันอยู่ที่ไหนไฟมันอยู่ในนรก นรกมีไฟเป็นพื้นฐานเมื่อเรานั้นเราทำนำไฟไปเราก็ต้องลงนรกไปร้อนกันในนรกต่อไป นี่วันนี้ที่ผมเพราะว่าเห็นมีพวกเราอยู่เป็นปกติแต่โดยเฉพาะ แล้วก็เตือนใจไว้กันลืม แต่ความจริงคนแข่งดีนี่ผมนิยม แข่งกันเพื่อสร้างความดีให้เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์อันนี้ชอบมาก แต่ว่าแข่งเลวนี่แหมเกลียดจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าจึงเกลียดเลวตปะแปลว่าความเพียรเป็นเครื่องเผาบาป นี่เลวนี่เขาเผากันเลย กิริยาที่เผาก็หมายความถึงว่า สร้างความเร่าร้อนให้เกิดความชั่วเผาความชั่วมันทิ้งไป แต่พวกเราก็ถือว่าเป็นเขตที่มีบุญมากอาจจะมีอะไรบกพร่องอยู่บ้างแต่เราก็ไปเที่ยวที่อื่นเขาเราได้เปรียบเยอะ ความทุกข์ภายนอกมันไม่มีแต่ความทุกข์ภายในถ้ายังมีอยู่ก็แสดงว่าเรามีความดีไม่พอกับสถานที่ ในความจริงการทำอย่างนี้ผมทำเพื่อสงเคราะห์พุทธบริษัท เพราะว่าต้องการให้ชาวบ้านเขามีบุญให้ครบถ้วน แต่ว่าพวกเราเป็นนักปฏิบัตินี่ผมว่ามันดีเกินไป ความเป็นอยู่เป็นสุขนี่ผมบวชมาแล้วมันเต็มไปด้วยความแรงแค้นดีไม่ดีต้องฉะข้าวกับน้ำปลากับเกลือก็มี ไอ้ความมืดตื้อมันสว่างสวัยแบบนี้ก็ไม่มีความสะดวกสบายสบายก็ไม่มี มันหายากแสนยากสมัยก่อนไฟฟ้าก็ไม่มีรถเรือก็ไม่มีอะไรก็มันลำบากทุกอย่าง แต่ถ้าว่าทำไมใครเขาดีกันได้เพราะว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงอุปกรณ์ที่พึงอยู่รอบๆตัว เขาคำนึงกันอย่างเดียวคืออารมณ์ของจิต ตอนนี้เครื่องสุขภัณฑ์ของเราเครื่องอาศัยของเรามีความสุขแล้วก็น่าจะทำจิตให้มันดีให้มันมาก อย่าใช้อารมณ์ที่เป็นกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันเป็นเจ้าหัวใจ นี่ก็หวังว่าท่านทั้งหลายทั้งฆราวาสทั้งภิกษุสามเณร ได้ไปตรวจใจไว้เสมออัตนาโยติยัตนังหรือว่าจิตตานุมานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ตรวจใจด้านอุปกิเลสไปเปิดอ่านให้เข้าใจชัดว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง ในเวลานี้เราเลวตรงไหนบ้าง อะไรมันขังอยู่ในใจจะไปมองความดีของใจมองความเลวของใจ ถ้าหาอุปกิเลสมันไม่มีผมว่านิวรณ์มันก็ไม่มี อารมณ์อุปกิเลสหมดไปแล้วมันจะมีอะไรเหลือเนาะ ไอ้ศีลมันก็บริสุทธิ์นิวรณ์มันก็บรรลัยไปด้วยพรหมวิหารสี่มันก็ทรงตัว ถ้าลงมีพรหมวิหารสี่ทรงตัวมันก็มีแต่ความเยือกเย็นมีแต่ความเป็นสุข ก็ขอให้ท่านหลายห่วงตัวห่วงใจของท่านเอง นี่เป็นอันมาวันนี้เรามาพูดถึงกิจการรอบๆเป็นการระมัดระวังตัว ให้เราจะเอาดีกันได้ก่อนหนึ่งจำไว้ดีว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนใดย่อมเป็นที่พึ่งของตน ทำตนให้ดีไว้เสมอ โกหินาโถปโรคิยาบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุทันเตนะ เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้ว นาทางลปติทุลพังเราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึ่งได้โดยยาก ก็หมายความที่พึ่งที่เราจะพึ่งได้ก็ต้องอาศัยเราทำตนเป็นที่พึ่งตนของเราเองเพื่อสร้างความดีเป็นปกติ คำที่พึ่งที่บุคคลอื่นจะหาได้โดยยากก็คือพระนิพพานเมื่อจิตถึงพระนิพพานแล้วขณะอยู่ก็มีแต่ความสุข เมื่อตายไปแล้วก็มีแต่ความสุขหาความทุกข์นิดหนึ่งก็ไม่ได้ใจมันสบายตลอดเวลา ถ้าต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา